กราบสวัสดีค่ะแม่อุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
่ะ
ค่ะกะบ่ได้มาติดตามแม่อุ่นหลายงวดแล้วเนาะ
สอง
สองงวดค่ะ
สองงวด คิดฮอดว่าซั้นไปไสน้อ
ค่ะ
พากันไปไสหมดน้อ
ค่ะ ก็เลยมาถามไถ่แม่อุ่นเนาะว่าเพิ่นสิฝันบ่
กำลังฝันฝันเมื่อก่อนนั่นล่ะ
ค่ะ
เมื่อวานบ่ได้ฝันร้อนแรง ฝันเมื่อก่อนเดะ
ค่ะ
นอน
ฝันว่าจังไดแม่อุ่น
ก็ฝันว่า ฝนมันตก ตกแรงแรงแรงจน ก็ว่าอันไหนมัน มันแล้งเนาะ บัดนี้ข้อยก็ว่า หึ ฝนตกดีใจแรงในความฝันเดะนี่
ค่ะค่ะ
ตกแรงข้อยก็ออกไปเบิ่งน้ำ อ้าว ฝนตกน้ำไหลไปทางเว็นออกบัดนี้ ธรรมดามันไหลไปเว็นตกนะเท้า
ค่ะ
เท้า ฮะ ไปเบิ่งน้ำคือไหลไปเว็นออก บักจกมาแหน่ เราก็บ่เอาไป ข้อยก็เอาตีนเขี่ยบัดนี้ เขี่ยเป็นร่องให้มันไหลทางเทิง
อืม
มันไหลบ่ บ่ทันว่าซั้นเถาะ
ค่ะ มันท่วมหน้าบ้านเนาะ
มันท่วมหน้าบ้านข้อยก็เลยเอาตีนขวด
ค่ะ
มันก็ไหลเป็นร่องไปเลยบัดนี้ทางใต้ก็ไหลทางเทิงก็ไหล ก็ว่า อ้าว คือดีแท้ข้อยว่าจั่งซี้ บ่เคยเห็นจักเทื่อเดะ
ค่ะ
ในความฝันก็เห็น
ค่ะ
ค่ะ
ธรรมดามันฝนตกมันไหลไปนี่ น้ำนั่น
สิสิไหลมาทางพี่แม่นบ่
แม่น แต่ในความฝันมันไหลไปนี่
ไหลสิ
ข้อยว่าอ้าว มันก็เลขกลับไปจั่งใดน้อ เลขมันออกกลับบ่ ข้อยก็ว่าจั่งซี้
ค่ะ
อืม
ในความฝันเดะนี่
ค่ะ
เลขก็มันเลขออก ออกเลขกลับเด้อนี่ข้อยว่าจั่งซี้ เพราะงั้นมันออกแปด คันมันออกแปดหนึ่งสี่ก็สิได้อยู่ มันก็ออกสี่หนึ่งแปดหนึ่ง
ค่ะ
ข้อยว่าเลขจะออกกลับบ่
ค่ะก็บ่แน่เนาะ
บ่แน่เดะเพราะมันไหลไปเว็นออก
อาจอาจกลับเพราะว่าไหล
มันเว็นออกเป็นเลขเก้าเดะ แจ้งปุ่นนะ
ค่ะ
เป็นเลขเก้าเดะทางเว็นออก
ค่ะ
อา มันเก้าตั่ว แดดก็ขึ้นหั้น เดือนก็ขึ้นหั้น มันก็เป็นเลขเก้าเดะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือสิเก้าหนึ่งสี่คือข้อยว่าบ่ เก้าสี่หนึ่งบ่หรือ
ค่ะ เพราะว่าน้ำน้ำไหลกลับเนาะ
แม่น้ำไหลกลับแหม
914
เก้าหนึ่งสี่ข้อยก็มัก เก้าสี่ศูนย์ข้อยก็มัก แต่มันบ่มีศูนย์ในนี้น่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่ก็ข้อยสิว่า
ก็ก็ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าแม่อุ่นนี่ฝันลงกับฝันขึ้นที่มา
แม่น
ค่ะ
เอา
914 940
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยมักมักเลขเก้าอยู่หมดปีปีนี้บ่ไปไสดอกเลขเก้านั่น
ค่ะ
อีหลี หมดปี
แม่นความคุณแม่ ติดเก้ามาตลอด
ค่ะ
เพราะว่าปีมะโรง
ค่ะ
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 เก้าหมดปีเลยได
ค่ะ
ค่ะ
ปีมะโรง
บ่เว้นพองวด
ปีงูใหญ่เนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ปีมะโรงงูใหญ่
คันว่าหกก็คือเก้า เก้าก็คือหก
ค่ะ
ค่ะ
ซี้นะ
ค่ะ
อืมค่ะๆ
เก้ากับหกก็เป็นตัวเดียวกันเนาะมันติดเก้าติดหกมาตลอด
แม่น คันว่าแปดก็คือสาม
ค่ะ
ตัวเดียวกัน
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
คันฝันว่านอนเด้อ นอนคู่หรือนอน นอน สมมุติว่านอนคู่ เลขแปดเดะ แปดทั้งคู่เลยแปดแปดเดะ คันฝันว่านอนเดะ
ค่ะ
ก็นอนสองคนก็สองแปดแปด จั่งซั้นก็สองสองสองแปด
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ คืองวดนี้นี่ คุณแม่นี่ ตัวเลขที่มักคือเก้าหนึ่งสี่กับเก้าสี่ศูนย์
แม่นแม่น
มีตัวใดอีกบ่คุณแม่
ก็มัก แม่ว่าเก้าเจ็ดสองหั้นเดะ บ้านเลขที่เจ็ดสอง
โอ
เก้าเจ็ดสอง
้ 972
อืม
ก็ติดเก้าอีกเนาะ
ติดเก้าอีก
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขของแม่อุ่นนี่มีแต่ตัวงาม ๆเนาะ
นี่เลขเก้าเจ็ดสองมันก็มีเดะนั่นนี่
ค่ะ
ค่ะ
นี่เลขเก้า นี่ 72นี่
ค่ะ ค่ะ
นี่มันวนอยู่ในนี้ล่ะนี่
ค่ะ
บ่ บ่ บ่เชื่อก็เขียนไปแหน่เด้อ ถ้ามันออก
972 บ่คุณแม่
แม่น
972 เนาะ
กับ 914แล้วก็40บ่มีก็สร้างเอา940
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะๆๆ
แต่ว่าบ้านเลขที่คุณแม่นี่เจ็ดสอง
แม่น
เพราะว่าน้ำท่วมหน้าบ้านเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
ฝันเกี่ยวกับบ้านค่ะ
แม่น
เอาตีนเขี่ยผัดผไหลรั่วรั่วรั่วออกไป
รั่ วๆๆๆไหลจนว่า คือว่าดินมันเปื่อยแล้ว เราตีนขวดมันก็ไปได้
ค่ะ
ค่ะ
เออ เอาตีนเฮ็ดจั่งซี้นะ เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้มันเป็นร่องไปเลยไหล
เอาตีนตีนเขี่ยเนาะ
ตีนเขี่ยน้ำ
แม่น บ่เอิ้นเท่านี้เอาบักจกบ่ทัน
ค่ะ
ค่ะ
ท้าวบักจกแหน่ท้าว
มันสิท่วมเรือนแล้วสิบ่
เออ มันท่วมเรือนได้นี่ไหลรั่วไหลร่วงนี่
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ชำนาญ
แต่ว่าตีนนี่ก็น้ำห้าเดะเนาะ
น้ำหาย
น้ำก็หนึ่งอยู่บ่คุณแม่
น้ำบ่รู้คือกัน
แต่ว่าปกติน้ำสิหนึ่งเนาะ ก็กันห้าหนึ่งไว้นำแหน่ค่ะท่านผู้ชมแอดเองขอเพิ่มเติมเข้าไปเนาะค่ะเนาะ
เอากันติล่ะ
เพราะว่าคุณแม่เพิ่นได้เอาตีนเขี่ยน้ำ
นี่เอา เอาเขียนตัวนี้ไปแหน่จักสามแถวเผื่อมัน
ค่ะ เอาตัวใดคุณแม่
ตัวข้างใต้นั่น ตัวเลขมันออก814แล้ว เอา841น่ะ
เอา 8
เราก็เอาหลักหนึ่งมาตั้งเห็นบ่นี่
เอา 841 ใส่เนาะคุณแม่เนาะ
1 2 3
เอา 841 ลงไปเนาะค่ะเนาะ คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่มเติมเข้าไปคือ
841เนาะ 841แล้วว่างหันมันออก
841
เลขเพิ่มเติม
ว่างหันมันออก
เลขเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะค่ะตัวนี้บ่ได้ตีจากความฝันมักในใจเนาะ
481 มักในใจ
ค่ะ คิดว่าจะมาแท้
ค่ะเลข
แม่น
ค่ะ
คิดว่า
คือ 841 เนาะค่ะเนาะ
เออ ที่มันออกกลับ
ค่ะค่ะเพราะว่าน้ำไหลกลับ
ค่ะ ก็
ไหลกลับ ยังว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝันจน อู๊ย น้ำไหลกลับ ฝนตกแรงว่าซั้น
ค่ะก็
จั่งใดจั่งรู้ไหลย้อนกลับ
จั่งน่าล่ะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เพราะเพราะว่ามันนูนพุ่นเนาะมันสิค่อยมาผีมันบ่ไหล
ค่ะ ปกติคันโนนทางพู้น
แม่น
มัน
แม
มันก็ต้อ่ง
น
มันตีไหลขึ้นนูนเนาะ
ตีอะไรขึ้นโนนเลยโอ๊ย
ค่ะ
เป็นแถววืน ๆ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  ไปเลยน้ำ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าสิออกตัวเก่าแต่ว่าหั้นสิกลับเนาะ
ตัวกลับเนาะ
กลับเอาตัวกลับตัวกลับ
ตัวกลับ
อื
คันว่ามัก
ม
คันว่าเลขเป๋าก็มัก 00ได
ก็ ก็คืออยู่คุณแม่ 841 นี่
คันเลขคัน เออคันเลขเป๋ามัก00เด้อบัด
โอ้
ค่ะ
คัน คันเลขเบิลนี่คุณแม่อุ่นนี่เพิ่นมัก
แม่น
00เนาะอ๋อ
แม่น
ค่ะ
00 เพราะมันออก บ่ได้ออกโดนแล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ปีนั้นก็ถูกเดะ500
ค่ะ
หลายปีแล้วแต่เลขออก500น่ะ
ค่ะ แต่ว่าศูนย์ศูนย์ปีนี้บ่มาเบิดปีเนาะ
หลายปีแล้วได แม่น บ่แม่นว่ามื้อนี้ติปีนี้หลายปีแล้ว
ค่ะ
หลายแล้วเนาะ
ค่ะ
แม่น
โดนเติบแล้วเดะคุณแม่
โดนเติบแล้ว
คิดว่าน่าจะ 3 ปีล่ะ
ตอนมันออกไอ้4 โอ้ ตอน101ช่วงนั้นข้อยก็ได้
ค่ะ
ค่ะ แอดเองก็เคยถูกอยู่ 00 ว้า บ่คาดคิดเลยว่าสิถูกเลข
เออ
00
บัดนี้มาอยู่นี่นะถูกลอตเตอรี่หลายเที่ยแรง
ค่ะ
78 ก็ได้
อ๋
ค่ะ
ฝันว่าไปหักหน่อไม้
อ ค่ะ
ค่ะ
เอา78ได้สองใบไปเอาอยู่อำเภอ เอาอยู่ ธ.ก.ส.
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ต้องออก72คือกัน อีนั่นไปซื้อลอตเตอรี่ แม่ ๆ หนูฝันว่า หนู อั่น ฝันว่าไปเอาเลข เขาให้27หา27ร้านไหนก็บ่มี มาพ้อ72อยู่ร้านหมู
ค่ะ
โลตัส
ค่ะ
แม่เอาคนละใบเนาะ เออ เอาคนละใบ เอาไปถูก72เลขล่าง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คนละใบกับมัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าคุณแม่นี่ก็สิเป็นคนดวงเฮง
บัดนี้ก็ กับ924สิเว้าให้ฟัง
โอ้
924เด้อ
ค่ะ
นาง ฮะ แม่ฝันว่าเฮ็ดเรือน ฝันของโทรศัพท์มึงพัง มันเพมันพัง โทรศัพท์มึงได มันหลังเสามัน924
เลขท้าย
ใช่
โอ้
นางเอาใน924โอ๊ยแม่เอาโลด เอามาให้ฟังบัดไหนก็บ่เอา ก็เอาสองใบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่
มันมีห้าใบเดะ
ที่แน่ๆเลขมักในใจก็คือแปดหนึ่งสี่เนาะ
แม่น ก็เอาสองใบ มาฮอดมันก็ร้องตายแม่เลขออกสองทีสองที
ค่ะโอ๊ย
ค่ะ
ลูกสาวเด้อนี่
เนาะบ่มีโชคเนาะคุณแม่เนาะ
เออก็บอกมึงเอามึงก็บ่เอา
ค่ะ
ค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะท่านผู้ชม คุณแม่
แม่น
อุ่นนี่เพิ่นก็เป็นคนดวงเฮงเนาะมักสิถูกลอตเตอรี่อยู่เป็นประจำล่ะค่ะท่านผู้ชมก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
อือ ประจำ
ค่ะ
แนวทางของแม่อุ่นค่ะ
เสียดายแน่
ค่ะ ความฝันของแม่อุ่นมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
คือสิบ่มีดอก
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เออ ให้ FC อั่น พิจารณาเบิ่งเด้อ
แต่ว่ามัก
ค่ะ
ให้มันหมานปัง
แรง ๆนี่
ๆ เด้อ
มักแรง ๆ นี่ก็คือ 841
แม่น มักตัวกลับเดะเดี๋ยว้นี้
โอ ค่ะมักตัว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
กลับเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
เออ กับ 914ก็มักคือกัน
ค่ะเพราะว่าน้ำตีดับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่น
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่อุ่นหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคกับสิว่าท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งตัวเลขของแม่อุ่นค่ะแม่อุ่นเพิ่นให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชม 914 940 972 ค่ะกให้กันหาหนึ่งค่ะ บ้านเลขที่ 72 ค่ะ เพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะเพิ่มเติมจากแอดค่ะ 841 ค่ะ แต่ว่ามักเบิ่นนี่แม่อุ่นเพิ่นว่า 00 ค่ะท่านผู้ชมกะให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นค่ะ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกับแนวทางตัวเลขของแม่อุ่นกันทุกคนค่ะ ค่ะนุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมนี่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามตัวเลขเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ